คุณผู้ชมครับที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่2กล่าวถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญหรือว่า RBC บริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามตำบลไพพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษวันที่ 27 สิงหาคมว่าข้อเสนอในการหารือไม่ต่างกับพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 1 และกองทัพเรือประมาณ 3 ข้อเพื่อทำความเข้าใจตรงกันทั้งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการรักษาอธิปไตยซึ่งกันและกันอยู่บนพื้นฐานปกติพลโทบุญสินยืนยันว่าข้อเสนอเรียกร้องให้กัมพูชาร่วมเก็บกู้วัตถุระเบิดกับไทยต้องครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ที่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจนแล้วแต่ยังไม่ทราบว่าทางกัมพูชาจะรับเงื่อนไขนี้หรือไม่ส่วนจะนำไปสู่ความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาหรือไม่นั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของระดับผู้นำกัมพูชามากกว่าว่าจะมีแนวทางอย่างไรเพราะหน่วยทหารในระดับภูมิภาคของทหารกัมพูชามีหน้าที่รับคำสั่งหากข้อใดได้ข้อยุติก็จะนำไปหารือในระดับอื่นต่อไปพลโทบุญสินยังกล่าวถึงกรณีที่ทางฝ่ายกัมพูชายื่นข้อเสนอให้ไทยรื้อลวดหนามแลกกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นเป็นคนละประเด็นเราไม่รับข้อเสนอนี้อยู่แล้วรั้วลวดหนามคือแนวตั้งกำลังของฝ่ายไทยส่วนกรณีกองกำลัง BHQ ของกัมพูชาแอบซุ่มดูการลาดตระเวนของไทยนั้นเป็นการสันนิษฐานซึ่งทหารไทยก็ทำการตอบโต้หากรุกล้ำอธิปไตยของไทยเราก็ยิงเขามาในลักษณะเคลื่อนที่เร็วซึ่งตนได้ให้แนวทางกับกำลังพลไปแล้วหากพบเจอให้ตอบโต้ทันทีรวมถึงการลอบวางทุ่นระเบิดด้วยพลโทบุญสินยังระบุอีกนะครับว่ากัมพูชายังละเมิดการหยุดยิงด้วยการวางทุ่นระเบิดเนื่องจากเป็นนโยบายของระดับผู้บังคับบัญชาของเขาแต่ทั้งนี้เราก็มีมาตรการในการประท้วงตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาอยู่ตลอดพร้อมระบุไปว่าอย่าทำอีกเนื่องจากเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของไทยเมื่อถามว่าข้อตกลงในเวทีทวิภาคีจะสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงหรือไม่พลโทบุญสินระบุว่าก็เป็นไปตามที่เราเข้าใจเมื่อถามย้ำว่าสามารถคาดหวังได้หรือไม่ทั้งกรอบของ RBC GBC และ JBC พลโทบุญสินกล่าวว่าขึ้นอยู่กับผู้บริหารของกัมพูชาหากได้รับสัญญามาการเจรจาก็จะมีผลต่อการปฏิบัติในทางตรงกันข้ามแม้กำลังพลชั้นผู้น้อยกัมพูชารับทราบแล้วแต่หากไม่ใช่นโยบายของผู้บริหารก็ไม่สามารถคาดหวังได้เมื่อถามว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็นกองกำลังของทั้งสองฝ่ายปรับลดกำลังนำอาวุธหนักออกจากพื้นที่หรือไม่พลโทบุญสินกล่าวว่าขึ้นอยู่กับรัฐบาลของสองประเทศหน่วยปฏิบัติงานในพื้นที่ไม่สามารถตัดสินใจได้พร้อมทั้งย้ำว่าเวลาราชการเพียง1 เดือนไม่กังวลอะไร พลโทบุญสินยังมีการตอบโต้กรณีที่โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาบิดเบือนข้อมูลอย่างต่อเนื่องว่าเรามีหลักฐานเชิงประจักษ์อยู่แล้วคุยนำคณะทูตผู้ช่วยทูตทางทหารและผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ในส่วนของกัมพูชาก็เป็นการปฏิบัติที่เขามีสิทธิ์จะพูดได้ส่วนจะมีมูลหรือไม่ก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยหลักฐานปัจจุบันนี้ทุ่นระเบิดก็ยังมีอยู่ในพื้นที่การปฏิบัติงานก็ต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวังพลโทบุญสินยังกล่าวถึงการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกในวันนี้ด้วยว่าผบ.ทบ.ได้ขอบคุณกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทและเสียสละเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศซึ่งท่านระบุว่าพร้อมที่จะสนับสนุนในทุกด้านเมื่อถามว่ากรณีของสมเด็จฮุนเซนนั่งรักษาการประมุขแห่งรัฐของกัมพูชาส่งผลต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือไม่พลโทบุญสินกล่าวว่าขึ้นอยู่กับนโยบายของสมเด็จฮุนเซนไม่ว่าจะออกมาแนวทางไหนเราก็พร้อมรับมือในส่วนของไทยก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลเช่นกันเมื่อถามว่าแล้ววันที่ 29 สิงหาคมนี้จะมีการตัดสินคดีคลิปสนทนาของนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนจะส่งผลต่อสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาหรือไม่พลโทบุญสินระบุว่าถือเป็นเรื่องของการเมืองในส่วนของชายแดนเราก็ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยคงไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเมื่อถามว่ามีความพยายามที่จะมีการดิสเครดิตกองทัพหรือไม่เช่นการปล่อยคลิปเก่านายทหารทำร้ายกำลังพลและการทำโพลสำรวจความคิดเห็นโดยใช้หัวข้อสนับสนุนให้ทหารเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่พลโทบุญสินกล่าวว่ามีส่วนในส่วนของกองทัพเรามีความมุ่งมั่นอยู่แล้วปฏิบัติตามกรอบและหน้าที่ที่ถูกต้องใช้ความจริงในการทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งเชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจและก็รับรู้ได้เมื่อถามย้ำว่าหากผลวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนของนายกรัฐมนตรีแพทองธารออกมาเป็นลบซึ่งส่งผลให้รัฐบาลเกิดสุญญากาศจะส่งผลต่อพื้นที่ชายแดนหรือไม่พลโทบุญสินกล่าวว่าต้องดูสภาพแวดล้อมทั่วไปเนื่องจากต้องวิเคราะห์หลายๆอย่างร่วมกันพร้อมยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนอยู่แล้วเพราะเรามุ่งมั่นที่จะยึดถือในเส้นเขตแดนเมื่อถามต่อว่าหากผลเป็นลบจะส่งผลกระทบต่อการหารือการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC ที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้หรือไม่พลโทบุญสินมองว่าข้าราชการประจำก็ต้องทำงานอยู่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องหรือส่งผลอะไรการเมืองก็ว่ากันไป